ตะวันตรงนี้เอาไปได้นี่ไหมอุ้ยแต่ร้านอาหารมันก็มีฝั่งนี้แล้วอะถ้าเป็นสองฝั่งเนี่ยมันจะเยอะไปไหม
ไม่นะนี้อะไรหมายถึงตรงไหนเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยฝั่งเนี้ย
อ๋อเอาเลยนี้ร้านอาหารมันต้องแบบมันต้องกระจายอยู่ทุกที่อะถังขยะก็เหมือนกัน
เหมือนไอ้นี่ไว้ตรงกลางอะแล้วตรงนี้เป็นร้านอาหารอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยดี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  ดูดิขนาดตรงนู้นอะมันไม่มีอะไรอะตรงหลังแก้วน้ำชาตะวันต้องเอาถังขยะมาวางไว้อะไม่งั้นพวกบอทมันทิ้ง มันบอกว่า คิวเต็มเร็วจังครับ แล้วก็ราคาถูกมากมีอยู่แค่นี้
ตะวันนิ้งว่ารถไฟเหาะตะวันนะ ควรขยายที่ว่ะแล้วก็เอาคิวยาวๆอ่ะเหมือนที่ ที่ตรงนั้นมันทำที่ว่ามันทำเป็นแบบว่าเนินลงไปข้างล่างอะ
อยากเก็บพื้นที่ไว้ เล่นเอง ไว้แบบสร้างเขาวงกตแบบยากๆเองอะ
เอาตรงนี้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ทางเข้าของไอ้นั่นอะรถไฟอะ รถไฟเหาะอะ แล้วเดี๋ยวเราก็เปิดพื้นที่เพื่อที่จะทำเขาวงกตแล้วก็โซนหิมะ
พวกนั้นเราเอาไปเล่นเองนะ
ใช่ <laughs>
คือคือทุกคนลองซูมออกเดไอ้เขียวๆที่มีเขามีมาให้อ่ะปีอ่ะคือเราเอาไว้เอาหาตังค์ ส่วนด้านนอกทั้งหมดอ่ะเราเล่นเองเลย เออเราเล่นเองแบบ
งั้นเราต้องสร้าง
เรา
เล่นเองเลย
เราสร้างเราสร้างเล่นเอง อย่างของกดต้องมีแน่นอนเลย
เราก็ต้องมีโซนไอ้นี่ด้วยนะโซนแบบบ้านผีสิงอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคได้ละได้ละได้ละ
ไหนไหน
กำลัง นี่ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
เขาเจาะอีกนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอขอเดี๋ยวต้องทำเอง
อ้าวไม่ทำเป็นบันไดเหรอ
มันต้องทำบันไดนั่นแหละ แต่ว่าทีเนี้ยเวลาวางแปลนน่ะ มันวางไม่ได้
เขาอยากเจาะอะ อ้าวทำไมไปไม่ได้อะ
ใช่มันติดข้างบนมันต้องเอาต้นไม้ข้างบนออกเนี่ย
นี่ไงเอาพื้นออกทำไมอะ ตัวพื้นออกทำไมอะ ไม่เอาออกมันก็ใส่ได้เมื่อกี้
ใส่เลย
เจาะได้
ไม่ได้
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ อ๋อเออใช่ เขาไปเจาะข้างในต่อเลยนะ
แล้วแต่
เอาเป็นลึกหรือว่าเป็นไอ้นี่
เอาชั้นลึกชั้นเดียวพอ
เนี่ยตัวตรงเนี้ย
ข้างเยอะอยู่
ไม่แต่คือตรงเนี้ยมันวางพื้นได้อะ
พี่วินสามารถทำใต้ดินเป็นเกมนี้มันทำได้ไหมเป็นเขาวงกตอะใต้ดิน
พี่ว่าทำได้นะแต่อาจจะต้องแบบ ค่อยๆ เพราะว่า
เรื่องสวนสนุกอะเฮ้ยมันได้มันได้
เอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ใช่มันได้แต่
มันได้เลยเนี่ย
มันอยู่มันบางทีมันวางแปลนไม่ได้อะบางจุดมันวางไม่ได้
มีแปลน อ๋อมันวะ จริงเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้ขุดได้ทุกจุดจริงเหรอ
นี่หลบกัน โอเค มันต้องค่อยๆ เจาะไปทีละนิดทีละนิด ปึ๊บ หัวมันติดนั่น
เราต้องเอาบันไดลงมาอีกไม่ได้เหรอ พื้นทางลาดไงตัว พื้นทางลาดไง
อ๋อวางพื้นลงก่อนเราค่อยวางบันไดลงมาวางพื้นลงก่อนเราค่อยวางบันไดลบบันไดออกก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
เลี้ยวแน่นอน
ไม่เลี้ยวอะตะวัน
วางไว้
ใช่ไม่ได้ไม่ได้มันมันติดมันเหมือนแบบฉากอะมัน
ตะวันไม่มีใครเข้าเลยอะ รถไฟเหาะตะวันอะ
อะไรนะอะไรนะ
รถไฟเหาะไม่มีใครเข้าเลยอะ
เฮ้ย
มันมืดมั้ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
น่าจะมืด
เดี๋ยว
เป็นน้ำไหมข้างล่างเป็นน้ำไหม
ทำได้เหรอ
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูก่อนนะไม่มั่นใจ หมวกขายดีมากเลยอะ อื้อหือ นักคีเอท อันนี้เอาเป็นอะไรเดี๋ยวน้ำหรือต้นไม้
เป็น
ข้างๆอ่ะ แต่ถ้าน้ำก็จะสวยนะ
เรามีแล้ว
มันน่าจะมีน้ำตกเนาะ ถ้าน้ำตกก็จะสวยเลยอะ
ใช่ อืม
อือหือ เอาไฟด้วยไหม ไฟสลัวสลัว
อ่า
ถ้าไฟก็ต้องเป็นไฟอันเล็กอะสวย นี่นี่นี่
อะไร
หีบสมบัติ
สมบัติก็มา
ไหนวะทางไหนข้างหน้าวะ อืม
ได้ไปแบบนี้อ่ะ
เอ้า ทำไมมันมีอะ
ก็หายัง
หาแล้วหาไม่เจอ ถ้างั้นเอาไฟอันนี้เปลี่ยนเหรอ
แล้วแต่
คบเพลิงอะ คบเพลิงเป็นสีแดง อ่า ไง ถ้าอันนี้เป็นสีแดงอะ จะสวยไหม
เออ
เฮ้ย
นั่นแหละ
ชอบสวยสวย
มันดูแบบ มนๆน่ะ
อันนี้เหมือนไฟดับ
อืม
นี่ โหย บรรยากาศ มันขึ้นไม่ได้แล้วเนาะ มันขึ้นไม่ได้แล้วอะ นอกจากเราจะเจาะลงอย่างเดียวอะ ใช่ แต่ขึ้นไม่ได้ ทางออกอยู่ฝั่งนู้น ทางออกเดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้น ใช่ ใช่ เอาทางเข้าให้มันแบบว่าคุ้มๆอ่ะ แบบคนสามารถยืนต่อแถวได้อ่ะ เอายืนตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้ ที่พักรอตรงเนี้ย ยืนตรงเนี้ย นั่นแหละ ดีมาก ไงสวยไหม พอได้ไหมคะ คุณชาย